สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำเครื่องเคียงนะคะ เป็นผักนะคะ แล้วก็จะทำผักเครื่องเคียงเวลากินข้าวของคนเกาหลีนะคะ ผักที่เราต้องเตรียมก็ได้แก่2อย่างนะคะ วันนี้จะทำนี่ค่ะ มินารี แล้วก็ชีนามูนนะคะ ชีนามูนนะคะ อันนี้นะคะก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เราจะเริ่มทำจากมินารีก่อนเลยนะคะ ต้มน้ำเปล่าให้เดือดนะคะ ใส่เกลือค่ะ จากนั้นนะคะใส่ผัก มินารีเลยค่ะ นี่ ไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดทีหลังตอนที่เราทำนะคะ นี่ค่ะ กดผักลงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับด้านนะคะ ลวกพอผักสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยจ้า จากนั้น เอาผักเนี่ยค่ะ ชินามอน ใส่ต่อเลยค่ะ ในหม้อต่อเลยค่ะ กดผักลงค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาล้าง น้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ผักจะได้ดูสด สัก3น้ำนะคะ หลังจากนั้น บีบเอาน้ำออกค่ะ ให้ แห้งที่สุดที่เท่าที่เราจะทำได้นะจ๊ะ มินารีนะคะ นิดารีจะยาวอย่างนี้นะคะ นำมาตัดก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เข็นชานะ เริ่มจากน้ำตาลนะคะ อีกก็ รสดีเกาหลีนิดหน่อย ผงชูรสเกาหลีนิดหน่อยค่ะ น้ำเชื่อม คันจัง โอ้
됐어?
มาชีดะ กระเทียมสับ ซอสโคชูจัง นิดหน่อย โจกุม จากนั้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่งาขาวด้วยนะคะ งาขาวค่ะ 2 อันเลย
가래요.
เราก็ชิมดูนะคะ ถ้าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วหากล่องค่ะ เก็บใส่กล่องเลย อันนี้ทั้งสองอย่างทำเหมือนกันเลยนะคะ ใส่เหมือนกัน
이거 하고 이거 물 이거 다 넣어요.
แดะนี่นะคะ น้ำของใส่ไปด้วย เสร็จจ้า ปิดแช่ตู้เย็นนะคะ เรียบร้อย